เทียนไข สิบสาม เล่มกับดอกไม้สีขาวเป็นเครื่องสักการะตามธรรมเนียมแต่งขันห้าขันแปดสำหรับขึ้นหิ้งทุกวันพระใหญ่หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำที่คณะนางแต่งของบ้านนาหอเป็นผู้จัดเตรียมมาบูชาพร้อมกันที่หิ้งเจ้าแม่นางเทียมอย่างน้อยเดือนละครั้งตามความเชื่อว่าเจ้าแม่นางเทียมคือตัวแทนวิญญาณเจ้านายฝ่ายหญิงคู่กับเจ้าพ่อกวนตัวแทนวิญญาณเจ้านายฝ่ายชายที่มีมาเนิ่นนานของคนด่านซ้ายจังหวัดเลย การเป็นศูนย์รวมจิตใจในฐานะนางเทียมนำทำบุญประเพณีที่ชาวบ้านยึดมั่นตามที่สิบสองคองสิบสี่เช่นงานบุญหลวงหรือบุญพเวทและงานบุญสัมหะตลอดจนเคร่งครัดรักษาศีลธรรมนับเป็นหน้าที่สำคัญที่คัมมิ่งศรีนรงค์ฤทธิ์วัย เก้าสิบสาม ปีรับมาปฏิบัติตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วถือเป็นนางเทียมรุ่นที่สี่ที่มีบันทึกไว้ในทำเนียบของบ้านนาหอก่อนที่มลิวรรณศรีเสวตผู้เป็นหลานสาวจะสืบทอดต่อเมื่อปีที่ผ่านมา
เจ้านายที่อยู่ในดงหอเนี่ยท่านจะไปเลือกออกมาเองจะไม่มีใครแต่งตั้ง แล้วถ้าเป็นแล้วก็ต้องปฏิบัติ จนถึง จะลาออกก็ไม่ได้เพราะถือว่าท่านคัดสรรคัดเลือกมาดีแล้ว แล้วอยู่จนตลอดชีวิตหรือไม่ก็ อายุมากเหมือนคุณยายเนี่ยค่ะเจ้าแม่คนเก่า
ก็ทำทุกอย่างที่ เพื่อนสั่งว่าให้ทำอย่างนี้นะเราแต่งแต่งเครื่องทรงนะต้องทำทุกอย่างค่ะ ก็มีบุญมหาศาสตร์นี่แล้วก็ มี สงกรานต์ เล่นน้ำสงกรานต์นี่ต้องทุกปีค่ะ ครบสามวันแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็มาก็มี บุญ เรื่องหอ เดือนจิตเราก็เลี้ยง แล้วก็ต้องทำหน้าที่ของใครของมัน
เวลาที่จะเตรียมงานบุญหรือว่ากิจกรรมทางศาสนาของชุมชนนะคะเจ้าแม่นางเทียมและนางแต่งที่บ้านนาหอก็จะมารวมกันที่วัดศรีภูมินาหอนี่แหละค่ะแบบวันนี้ค่ะที่ทำขันหมากเบงด้วยกันนะคะขันหมากเบงของที่นี่เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษเพราะว่าทำจากใบลานเราจะเห็นว่างานฝีมือหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นจากกลุ่มนี้นี่แหละ อย่างเช่นอะไรบ้างเดี๋ยววันออกพรรษานี้เนาะเราจะต้องช่วยกันทำใช่ไหมคะ
ค่ะคือออกพรรษานี้เราก็จะต้องทำต้นปราสาทผึ้งหรือว่าทาง พื้นบ้านเราจะเรียกว่าต้นผึ้ง
ค่ะ
มีที่ขาดไม่ได้คือบ้านเจ้าพ่อกวนเนี่ยต้นหนึ่งแล้วก็บ้านเจ้าแม่นางเทียมต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งก็ต้องได้นางแต่งนี่แหละ
ค่ะ
ไปช่วยตกแต่งให้
ใช่ค่ะ
งานตระเตรียมข้าวของเครื่องใช้ประกอบพิธีกรรมเช่นขันหมากเบงบูชาพระเจ้าใหญ่ประจำวัดศรีภูมินาหอธงพันหางที่ต้องเย็บผืนใหม่ทุกๆงานบุญหลวงเดือนเจ็ดจนถึงต้นหมากเบงและเครื่องบูชาในประเพณีต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นภูมิปัญญาช่างที่สืบทอดอยู่ในคณะนางแต่งและพ่อแสนของชุมชนบ้านนาหอแต่งตั้งจากการยอมรับร่วมกันของชุมชนเป็นคณะทำงานของเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมขึ้นมาเป็นตัวแทนวิญญาณเจ้านายหรือบรรพบุรุษเมื่อแรกก่อตั้งชุมชนโดยมีตำนานว่าบรรพบุรุษอพยพจากฝั่งลาวมาแถบลุ่มน้ำหมันนำโดยพ่อขุนบางกลางเท้าและพ่อขุนผาเมืองและแม้ทั้งสองจะเดินทางต่อไปยังนครไทยและเพชรบูรณ์แล้วแต่ยังมีกลุ่มคนที่ยังอยู่ต่อที่บ้านนาหอด่านซ้ายทั้งหลวงปู่ใหญ่ปู่หลวงวิริศปู่หลวงวิเศษปู่หลวงฤทธิ์แสงปู่หลวงโวหารและปู่หลวงหานห้าวแล้วสืบทอดความเชื่อมาหลายชั่วอายุคน
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะเพราะว่าเราอยู่กับนี่อยู่กับเพิ่น เพราะว่าเราก็เป็นเชื้อสายมาแต่กำเนิด พ่อแม่พี่น้องก็เป็นมาจั่งซี้ ก็เลยติดตามกันมาเรื่อยๆค่ะบ่ปฏิบัติเราก็ต้องเป็นเป็นอย่างอย่างหนึ่งเราก็ต้องมีอันเป็นขึ้นน่ะ บัดนี้เราเฮ็ดแล้วแล้วเราแต่งเราแปลงดีถูกต้องดีนี่เราก็อยู่ดี
คือหลักๆก็คือเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเป็นที่พึ่งทางใจของชุมชนของประชาชน แถบนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนผู้นำในการจัด รักษาจัดงานประเพณีที่ ปฏิบัติต่อเนื่องกันทั้งปีนะครับทุกประเพณีก็จะมี กลุ่มนี้กลุ่มเจ้าพ่อกวนเจ้าแม่นางเทียมเป็นตัวหลักในการ ปฏิบัติทำทำตามขั้นตอนประเพณีเก่าที่สืบกันมาซึ่งคนธรรมดานี่ก็จะจะไม่ทราบขั้นตอนแล้วก็ทำเป็นครับ
ความเชื่อเรื่องเจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมของเมืองเก่าด่านซ้ายไม่เพียงเป็นผู้นำในพิธีกรรมแต่ยังมีสถานะทางสังคมหรืออำนาจดูแลดุจดังผู้นำเป็นความเชื่อที่มั่นคงอยู่ในหลายชุมชนและเปรียบได้กับเครือข่ายการปกครองผ่านระบบความเชื่อซึ่งได้รับการยอมรับนับถือทั่วกันโดยเฉพาะความประพฤติดีเป็นแบบอย่างและแสดงถึงความเคารพในวิญญาณบรรพชนน้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน